อีกหนึ่งวันของ การเดินทางครับวันนี้เรามาที่บ้านเหล่ากกเข่งนะฮะจังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอถ้าจำไม่ผิดนะกุมภวาปี นะครับตำบลแชแลก็นะครับมีนัดมาส่งรถลูกค้า1คันตอนนี้ก็ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับอีกประมาณ1กิโลกว่าๆซึ่งลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับก็เลยซื้อรถไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เดี๋ยวเซลต้นวันนี้พาไปดูบรรยากาศการส่งมอบให้กับลูกค้าที่หน้าบ้านกันครับอีก1กิโลกว่าๆก็จะถึงกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่เรามีการส่งมอบ ก็เมื่อกี้โทรหาคุณแม่แล้วนะฮะก็เดี๋ยวคุณแม่บอกว่าไปรอตรงศาลากลางบ้าน เดี๋ยวออกมารับตอนแรกเมื่อกี้โทรไปแม่บอกเอ้าตอนนั้นก็มาแล้วไม่ใช่หรอก็บอกอ๋อไม่ใช่นั้นไฟแนนซ์นะเพราะว่าคือผมยังไม่เคยมาบ้านลูกค้าจองผ่านออนไลน์นะครับแล้วก็มีแต่ไฟแนนซ์นะฮะที่เข้ามาทำสัญญาให้กับลูกค้า นะครับในหน้าศาลากลางบ้าน อันนี้จะเป็น โรงเรียน นี่จะเป็นโรงเรียนบ้านเหล่ากกเข่ง นะครับแสดงว่า ศาลากลางบ้านก็น่าจะอยู่ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวเราโทรหาคุณแม่ก่อน ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไปจังเคยมาอยู่พูดไก่ไปพูด
<laughs> ผมเลยมันไม่มีป้ายไงแม่ผมเลยมองไม่เห็น
นี่เดี๋ยวตรงที่มานี่
อ๋อมันมีป้ายตรงนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
อันนี้จอดตรงไหนครับแม่
ว่ามันไปจอดพุ่น
เอาของแน่น
แต่ว่าเงี้ยนก็อยู่พุ่นเราจอดนี่ก่อนก็ได้
รอเขาพี่
อ๋อจอด
ไม่
อันนี้ไปจอด
เขาจะ
ตั้งพ่วง
พี่หมด ตามลูกค้าไปพี่ นี่ครับเดี๋ยวลูกค้า เดี๋ยวถอยหลังเข้าเนาะพ่อเนาะ ครับ สองหลังแล้วครับพ่อ
เฮียนว่าเขาเฮียนพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราอยู่นี่กันนะ
อ๋อ
ก็อยู่ในพุ่นละก็เลยออกมาขายอยู่นี่
พูดเฮียนอยู่นี่พุ่น
ครับ
เขาก็หานี่เด้อ
คนไหมคนไหม มาถอยถอยพี่
ในวายอยู่ออกมาแต่1
ถอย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 
โมงคือโดดแท้
ถอยอีกถอยอีกพอ รถเยอะพ่อตรงขอนแก่นนะครับติดอยู่ตรงขอนแก่นนานเลยครับ
เนี่ยก็ละ
พอแล้วพี่พอแล้วไม่โผล่หรอกพี่ เสมออยู่ อ๋อ
ไปมากวะ
ถอยอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปมากเลย
อีกนิดนึงได้อยู่พี่ พอ พอพอพอเดี๋ยวโดนถัง
มาถึงศูนย์ปั๊บเราก็
แล้วก็ให้พี่โมดอธิบายการใช้งานกับคุณพ่ออยู่นะครับเพราะว่า
ตัวนี้มีไฟใช่ไหมครับตัวนี้ไฟบอก
รุ่นที่คุณพ่อใช้กับเกียร์รุ่นนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ระบบบางอย่างที่
กระแสไฟ มีพิษนะครับมันจะช่วยบอก
การปรับการ
แล้วก็จะเป็นเครื่องยนต์ครับ
หมุนอะไรพวกนี้อาจจะไม่เหมือนนะครับก็เดี๋ยวอธิบายการใช้งาน
ตัวนี้ ไฟตัวนี้จะช่วยบอก แบตเตอรี่ครับเป็นแบตเตอรี่เสื่อมแบตเตอรี่เสียไฟตัวนี้จะช่วยบอก
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถของเรานะจะเป็น6เกียร์แล้วก็เกียร์ถอยจะไม่เหมือนรุ่นรถรุ่นเก่าๆนะครับก็ตามยุคตามสมัยตามเครื่องยนต์ตามเกียร์นะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไป นะครับนี่ตอนนี้ ก็กำลังให้พี่โมดอธิบายอยู่วันนี้เราก็มาส่งมอบเป็นวันที่10เท่าไหร่14นะครับ14เดือนมิถุนายน2567
ปุ่มต่างๆครับว่าเราจะ ตอนนี้ ได้ โอเค
เพื่อซื้อหวยเนาะ
เขียนมันก่อนสั่น
<laughs> อันนี้คนละเลขกับป้ายแดงนะ
อืม
แล้วก็ป้ายขาวกับป้ายแดงเลขจะไม่ตรงกันนะครับ
สอง
ขึ้นอยู่กับตอนที่จดทะเบียนตอนนั้นอีกทีหนึ่ง
อืม
โอเคครับ
เด้อ
เดี๋ยวผมรบกวนแม่กับพ่อถ่ายรูปรับรถด้านหน้าหน่อยเนาะครับ พ่อเดี๋ยวยืนถ่ายรูปรับรถสักนิดนึงเนาะ
ก็เตรียมในตัวแล้ว
ครับ
บ่ไปยืน
นี่ครับ
บ่ไปยืนข้างหน้าติ
เดี๋ยวแม่ยืนตรงนี้ก็ได้ครับ
ตากแดดมันสิฮ้อนนะ ชัดบ่นี่
ชัดครับแม่ชัดครับ พ่อขยับขึ้นมาข้างหน้าอีกนิดนึงครับจะได้แม่ขยับตามพ่อเลยครับ โอเคครับแม่ขยับติดพ่อนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวมองกล้องทางผมนะครับยิ้มนะครับ1 2 3ครับ เดี๋ยวผมขอมุมนี้นะครับ โอเคครับ1 2 3ครับ ยกนิ้วโป้งกดไลค์ให้หน่อยครับ แม่ยกนิ้วโป้งด้วยครับโอเค1 2 3ครับ เมื่อกี้พ่อเข้าใจแล้วเนาะเรื่องการเข้ากงเข้าเกียร์เนาะแต่ถ้าเกิดสงสัยยังไงก็ บอกทางลูกชายก็ได้เดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอส่งให้ทางเขาแล้วให้เขาได้อธิบายอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับ
เห็นบ่ยายว่าบ่แถมใส่ข้อทั้งข้ามจักอันจักบาท
<laughs> อ๋อแต่บ้านพ่อกับแม่คนละหลังกับตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
อันนี้บ้านยาย
ครับแต่ว่ารถก็เอาไปจอดที่บ้านพ่อกับแม่ใช่ไหม
บ้านตายาย แล้วก็เจอ
ครับ
มันแดดมันบ่มีห่มก็เลยออกมาเล่น
บ่มีผมอยู่
อืมเดี๋ยวพ่อขึ้นเปิดประตูขึ้นนั่งด้านในหน่อยเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยครับ โอเคครับ โอเคครับอ่ะเดี๋ยวพ่อมองกล้องยิ้มนะครับยกนิ้วโป้งข้างขวาครับพ่อโอเค1 2 3ครับ
เดี๋ยวมาก็สิบอกแล้วแม่น่ะเนาะมึงก็สิสร้างได้มือเดียวมือนี่มือที่สอง
โอเคครับผม แคปนะครับพ่อเวลาที่เราเปิดประตูแคปอะเนาะ
เอาก่อนแม่นั่น
แล้วเราปิดประตูต้องดูให้สนิทด้วยนะครับเพราะถ้าไม่สนิทน่ะเวลาเราปิดประตูหน้ามาไฟมันจะโชว์หน้าปัดเนาะงั้นเวลาถ้าพ่อขึ้นรถแล้วหรือว่า เราเห็นว่าไฟหน้าปัดมันโชว์ประตูปิดไม่สนิทนะครับต้องดูที่ประตูแคปเพราะบางทีประตูหน้าเราปิดไปเนี่ยมันจะเหมือนสนิทเลยมันจะดูไม่รู้
เพราะว่าเขาสั่งบ่พร้อมกันน้องแอมสั่ง
นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเอาสมุดรับประกันที่ว่าเป็นสมุดคุมป้ายแดงมาใส่ไว้ในเกมนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อตำรวจขอดูเมื่อกี้ผมมาก่อนถึงบ้านพ่อสักประมาณไม่กี่กิโลก็มีตำรวจตั้งด่านอยู่เหมือนกันนะครับ
อ๋อเนี่ยอยู่ไอ้บ้านอัน โน่นน้ำย่อยบ้านนั้น
เขาตั้งประจำเหรอครับ
เจ้ารถมาส่งพอเขาก็สี่
อ๋อ ครับ
เงี้ยนี้วัน
อันนี้จะเป็น หม้อน้ำเป็นหม้อพักเนาะอันนู้นน้ำมันเบรกครับอันนี้น้ำมัน power การวัดน้ำมันเครื่องนะครับ จะอยู่การสีเหลืองนะพ่อเนาะคือทุกอย่างมันจะมีขีดบนกับขีดล่างถ้าน้ำมันอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้ไม่เป็นไรแต่อย่าให้ต่ำกว่าขีดล่างก็พอเนาะการวัดน้ำมันเครื่องก็เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่อง 1,900 ครับพ่อ 1,900 ซีซี 150 แรงม้า 6 เกียร์
เออนั่นล่ะเออแม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นช่องลมที่ว่าเมื่อก่อนน่ะหม้อกรองอ่ะมันจะอยู่ข้างนี้ใช่ไหมพ่อท่อมันจะเข้าไปทางนี้เนาะแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนมาอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วเพื่อแบบว่า
ป้ายแดงนั่นล่ะ
ดูดอากาศได้ดีขึ้นแล้วก็เวลาที่ลุยน้ำท่วมก็จะได้สูงกว่า
ไปยัง
นะครับ แต่ว่าระวังอย่าเอาผ้าอะไรไปตรงนี้พอเวลามันดูดเข้าไป แล้วเดี๋ยวอากาศมันจะ ไม่เต็มที่ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับงั้นเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตขอตัวก่อนเลยนะครับเนาะ
เอาว่ากินข้าวบ่ล่ะ
ไม่กินข้าวกันนะเขา
อ๋อผม
กินข้าวน้ำกัน
เอานั่นบ่นี่เสียวส่งค่าทางบ่นี่
กินมาเมื่อเช้าแล้วครับพ่อ อะไรนะครับ
ส่งค่าเดินทางบ่นี่ครับ
ไม่
ไม่ต้องครับไม่ต้อง
ตักได้เอารถมากก็ได้หลายคักว่าแห้งเลย
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อมีโอกาสคันต่อไปเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
บ่ยากดอกขั้นที่หนึ่งมาแล้วขั้นที่สองก็สิมา
เดี๋ยวลูกชาย
ต้องตามมาใช่ไหมครับแม่
ลูกชายจะเอาอีกคันหนึ่งอยู่สี่ประตูว่า
ครับอ๋อ
เสียวเงินสดคันนี้
ครับครับ
คันนี้เงินออกให้แม่
ครับครับ ขอบคุณครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ